สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปพี่น้องแขกพี่น้องไทย ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ อัปเดตคือเก่านะครับ ว่า เอฟ ซี บอกว่า มาถ่าย ให้เบิ่งอย่างแหน่บักทั่วบัง คืองามแต่ เป็นหมากเอาปุ๋ยหยังใส่ เป็นหมากดกบ่งวดนี้ โอเคครับ เบิ่ง ชมนำกันครับดกบ่ดก เสียพี่น้องชมดูนี่แหละครับโอเคครับไปเบิ่งนำกันชมนำกันครับโอเค เที่ยมันหลายก็เป็นหมากดก ถึงทั้งหมดตัวพันนี่หมากดกอยู่แล้ว แท่งละสามแท่งละสี่ แล้วก่อนกับพี่น้องในเบิ่งติดตามเบิ่งส้มแล้ว วันนี้ไม่อัปเดตไหม เอฟ ซี เบิ่งอีกว่ามัน เดี๋ยวนี้มันสิหลายบ่ เพื่อสิมัน ไทยพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึง บางคนก็บ่อยากว่าใส่ปุ๋ยหยัง ใส่ปุ๋ยหยังกูบามาที่ว่านี่ อืมโอ้ยอย่าว่ากูบาเถอะพอ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้าสิบห้า นี่ครับเคี้ยกำหนึ่ง กำละสามดอลนี่เอาไปขายตลาดมื้อน ตลาดนัดในมื้อนเนี่ย พี่น้อง ตลาดนัด ตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับ ตลาดอยู่ฮาวายนะครับเด้อ มันอยู่เมืองไทยอยู่ฮาวาย อยู่รัฐฮาวายอเมริกานะครับ คนไทยที่ผู้ติดผู้ส้มอยู่แล้วติดตามส้มอยู่แล้ว อาจจะมาเที่ยวฮาวายกับมานะครับเด้อ วันเสาร์มีที่มีตลาด พวกผักหน้างานนี่ละ ผลไม้ ขายปลาขายกุ้ง วันเสาร์ด้วยครับเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงเช้า เปิดตลาด เก้าโมงแม่นเก้าโมงตรงดอกเก้าโมงครึ่ง ก็สิเปิดให้ลูกค้าซื้อ ฉะนั้นผู้ใดซื้อก็บ่ได้บ่ทันมาถึงเวลาก็ ต้องเฮ็ดตามกฎ กฎเพิ่นตั้งกันมา ก็ลบก็ลบ กฎกติกานำเขาเจ้าล่ะ ตามกฎกติกาคือเขาเจ้าล่ะครับ ตัว บ่มีหยังหลายดอก ก็มีบักถั่วนี่ล่ะ พอยืนยันได้ ปลูกไว้พุ่นคลองหนึ่ง กำลัง โอ้แก่แล้ว แก่แล้วก็กินบ่ได้ อืมนี่แก่ อืมถั่วอะไร ผู้ใดปลูกโอ้ เขาเจ้าลางคนก็ว่า ปลูกจั่งใดก็งามดอกแต่บักถั่วมันอันขึ้นนั่นขึ้นข้างแล้ว ก็งามอยู่ครับแต่ว่าหมากมันบ่ดก อืม อันนี้มันต้องว่าหมากมันดก ใบงาใบหลายพร้อมนี่ ใบหลายพร้อมใบงามพร้อมเขียวดิใบเขียวดี ใบเขียวดีหมากก็นะ หมากก็ดก กินก็ออกหวานดี อันนั้นอันนึงอันปันกินหนัง อัน ยำก็สิบ่ขาดผู้เขียวบ่ดีก็บ่ปัญหาแล้ว เออนี่ อันนี้ก็กินในเบื้องก็ได้ครับนี่ ออกหวานๆนะครับ อันนี้ไหน อันนี้นี่นะครับนี่ เนี่ย กินในพี่น้องในเบื้อง เอาเบื้องหน้ากันไหม เนี่ย ออร์แกนิก ฉีดยาทีเดียวสีผงซักผ้า ผงซักผ้า ผงซักผ้ากับ น้ำส้มสายชู ว่าผงซักผ้า มันมาขามัน จับใบแล้วก็ อันแมงแดงตาย แมงแดงตายมันไม่เหลือครับแมงแดง มันแสบได้ผงซักผ้า เดี๋ยวเขาจะสมหลายเนี่ยสมหลายมันใบด่างเนี่ย เขาสมกับประมาณ สี่ สี่กะลอน อันแพ็ค ทั้งแพ็คลัง แพ็คแพ็ค ทั้งนั่นแหละ สมประมาณจะ ผงซักผ้าเขากวนกวนเขาจะ ซ่อน จากสองสามซ่อนผงผงซักผ้านะครับเป็นผงนี่ว่ามันเป็นน้ำ ผงซักผ้า ผงหยังกระซังผงซักผ้าอะไรเขาแต่ว่าจะแม่นน้ำ เขายังมากวน เรื่องไป กวนให้มันละลาย สองสามช้อนโตนะครับ มันจะเสียบ ผมลองมาสีบักตัวเนี่ยบักตัวนี่แดงๆ ใบแดงๆมีตั้งแต่มีเพีย มีเพียแล้วผมลองเอามาสีมันก็น่ามันแสบแต่คนใบมันก็แสบนี่ออกก่อน เอาไปมา บอกว่าอาทิตย์ครับเอาเบิ่งเปลี่ยนสีเลย มันเป็นตายเด้ครับ <laughs> มันเป็นตายเด้เปลี่ยนสี จากเหลือง หรือเบิ่งใต้ใบมันจะมีแมงอัน ออกแดงๆเลียนอยู่นั่นใต้ใบ พอได้ไปมาหายนี่ตะกี้มันเป็นใบหนึ่งสี่หลัน ใบหนึ่งสี่ล่ะ เอาไปมาหายเลยครับ ป้งใบไม้บัน ใบนั้นล้นออก โอ้งามบันนี้ครับเดี๋ยวนี้ละเก็บอยู่นี่ละ โอ้แก่แล้วนี่ มากระดกบันนี่แต่ว่าจะลืมใส่ปุ๋ยด้วยบันเพราะนี่นะก็อัดปุ๋ยเลย อัดปุ๋ยมาน้ำน้ำ อันเขามีวิธีใส่กันแล้วแต่จะใส่เอา ผู้ใส่อะ กำหยอดน้ำเงามันกันแล้วแต่ แล้วผมอยู่เมื่อไรผมก็หยอดมันน้ำมันรถ เอาผสมใส่ถังพูนอยู่ไกลปลายทางต้น ต้นทาง ต้นสายยาง ปล่อยมันน้ำน้ำรถ อันนั้นใส่น้ำมันก็ได้กินไว้เนาะ แต่ก็ข้าวเดียวก็ละลายหมด อันเฮามาหยอดใส่เงานี่ก็ กินโดน ได้กินโดนกว่ากัน อย่าลืมนะพี่น้องปุ๋ย สิบห้าสิบห้าสูตรสิบห้า ปุ๋ยสิบห้าตัวเดียวนี่สิบห้าสิบห้า สิบห้าสิบห้า แล้วปุ๋ยใส่ปุ๋ยยูเรีย อ่าสิบสี่ โอ้หก สี่สิบหกหกหกสิบสี่สี่หกนี่แหละจำ จำบ่จื้อบ่จื้อ <laughs> จำบ่ได้ ผมยูเรียนี่ครับยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่นะ ยูเรีย มีฮอร์โมนก็ใส่ฮอร์โมนหน่อยนึงก็ได้ ว่าเลี้ยงใบเด้ ฮอร์โมน เอาใบงาม แต่กับยูเรียก็จะใบงามอยู่แล้วล่ะวะ แต่ผมก็ใส่ฮอร์โมนนี่ล่ะ ฮอร์โมนยูเรีย โอเคครับ เอฟซีทุกคนทุกคน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชม วันหน้าที่มีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้ชม โอ้ลืม ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด subscribe ให้นั่นนะครับ subscribe ซับหัวใจไข่นะครับ ให้ ให้พอมีกำลังใจ สร้าง ทำซ่องไปเรื่อยๆซ่องน้อยๆนะครับซ่องไม่ใหญ่ดอก หัวแต่เฮ็ดนะครับ หัวแต่สร้างซ่องขึ้นมาเมื่อโดน